สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะอธิบายความสามารถของ tool แต่ละสีแต่ละตัวแล้วกันนะครับ ว่าตัวไหนทำอะไรได้ยังไง ก็ผมก็เลยเข้าหน้าเว็บมาเลยมันเป็นเหมือน tool tier list นะ มันจะมี S A B C ใช่ไหมก็ไล่ตามลำดับแต่ จะบอกว่ามัน อาจจะไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะ S นี่น่าจะเป็นตัวใช้งานบ่อยนะครับ มันไม่ได้เป๊ะเพราะว่ามัน อยู่ที่การใช้งานอยู่ที่ความถนัดเราด้วยนะ แต่นี่มันน่าจะเหมือนใช้งานบ่อยกับใช้งานง่ายซะมากกว่านะ เอาเดี๋ยวมาเริ่มที่สีแดงกันก่อนเลยแล้วกันนะ ตัวเนี้ย ไอตัวใบเลื่อยเนี่ย ซื้อจาก Architecture ตัวนี้ก็ดีนะครับ มันจะเป็นโยนเลื่อยใช่ไหมเลื่อยก็จะวิ่งหาศัตรูอันนี้ก็เหมือนเป็น damage ที่พื้น ส่วนนี้เป็นวางเหมือนวางตะปูเรือใบครับ ใช้ดีกับพวกบอสตัวใหญ่ๆกับบอสที่มันอยู่บนพื้นอ่ะ <laughs> แต่นี่พูดเลยนะคือ อันนี้ใช้ได้เยอะจริงนะตัวเนี้ย คือถ้าบอสตัวไหนที่มันไม่ค่อยเหาะเหินเดินอากาศมันวิ่งบนพื้นบ่อยๆใช้ตัวนี้แหละช่วยได้เยอะเป็นการ spam damage ที่ดีนะ อันนี้เป็นบูมแมลงขั้น 2 ก็ดีก็เฟี้ยงไปกลับเหมือนกัน Cogfire ก็จะปล่อยแมลงแล้วก็บินไป ตอดมอนเขาใช่ไหม อันนี้ดีตรงที่ว่าเราเวลาเราเล่นบนแพลตฟอร์มที่เราต้องกระโดดหรือว่าเราทำอะไรยากเราก็ปล่อย Cogfire ให้มันจัดการ monster ได้ส่วนตัวเราก็เกาะกำแพงอยู่ หรือจะใช้เคลียร์ลูกน้องก็ได้ก็ดี อันนี้ Cogfire มันเป็น tier S อยู่แล้วนะ อันนี้ต้องยอมรับว่ามันดีจริง ไอ้ brew นี่มันก็คือน้ำที่ทำให้วิ่งเร็วตีเร็วนะ ส่วนหลอดฟ้านี่ก็คือเพิ่มเลือดนะ เลือดเราจะเป็น เป็นหน้ากากสีฟ้าแทนนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้กับชุด Architect ที่เบิ้ลไปมันจะเป็นเปลี่ยนหลอดเลือดเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ไอ้ตัวนี้เราจะไม่เข้ารายละเอียด ส่วนนี้มันจะเป็นปลาหมุดกลางอากาศก็เหมือนกับดักอะครับ ถ้าศัตรูบินมาใกล้ๆมันก็จะ เขาเรียกแทงออกมานะเป็น damage แต่ถ้าโดนโจมตีมันก็จะเป็นใบมีดกระเด็นออกมาข้างนอก อ่ะ ต่อมาเป็นปืน 3 แบบ ก็อันนี้ก็จะยิงเป็นนัดใหญ่ๆนะเหมือนยิงเป็นนัดใหญ่ๆ ส่วนไอ้สีแดงนี่ยิงทีละ 3 นัด ยิงเป็นชุด สีขาวนี่ยิงเป็น railgun นะยิงเป็น beam